กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดย Suzuki XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดันโดดเด่นขั้นสุดระดับ XL เต็มขั้นระบบความปลอดภัย เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ fifaonline4 อัปเดตใหม่ เปิดตัวไอคอนระดับตำนานเพียบทั้งกุลิต ไรอันกิกส์ รุดฟานิสโตรอย และอีกมากมาย พร้อมให้คุณได้มันส์กันแล้ววันนี้ทั้งบน PC และมือถือ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมเรามาติดตามข่าวสารแมนยูกันต่อครับ วันนี้วันพุธที่ 27 กรกฎาคมอยู่กับกันโตน่าในการติดตามทุกเรื่องราวสรุปข่าวรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอัปเดตโผล่ออกมาเมื่อคืนหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะก็เมื่อวานนี้วันรวมญาติครับสนามซ้อมแคริงตันคึกคักคราคร่ำไปด้วยบุคลากรหลายต่อหลายคนเลยนะฮะทยอยเดินทางกันเข้ามาโดยที่ปกติแล้วนักเตะจะเดินทางไปถึงที่นั่นกันราวๆ 9 โมงเช้าแต่เมื่อวานนัดรายงานตัวช้ากว่าปกติ 2 ชั่วโมงครับก็เลยเข้ามากันตอนประมาณ 11 โมงช่วงสายๆนักข่าวก็ไปรอทำข่าวรอถ่ายภาพกันยกใหญ่แล้วนะครับ ภาพที่เราเห็นก็จะมีนักเตะในทีมนั่นแหละชุดปัจจุบันแล้วก็พร้อมกับบุคลากรอีกหลายๆท่านเดินทางเข้ามาก็มากันตามปกติแต่ว่าไฮไลท์สำคัญก็คือการเข้ามาของ2แข้งใหม่แกะกล่องของทีมนะครับได้แก่คริสเตียนเอริกเซนและก็ลิซานโดรมาร์ติเนสมาพร้อมกันเลยน้ำมันมันแพงก็แชร์รถคันเดียวกันมานะครับก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวที่แคริงตันให้สื่อเห็นเป็นครั้งแรกด้วยนะหลังจากเมื่อวานนี้เราเห็นภาพของเอริกเซนเนี่ยไปเดินตากฝนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับวันนี้ก็มารายงานตัวซ้อมแล้ว นอกจากนั้นครับอีกภาพสำคัญก็คือการเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะที่มาพร้อมกับจอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวคือถ้าเกิดมาคนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรแต่นี่พาเอเย่นมาด้วย พาจอร์จมาด้วยเหรอนะก็อาจจะต้องมีการพูดคุยอนาคตกันแบบถึงพริกถึงขิงกับเทนฮากนะครับแล้วก็ฝ่ายสโมสรเพราะว่าตามรายงานของสื่อ tier สูงๆหลายเจ้า โรนัลโดยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าอยากจะย้ายออกเหลือแค่ทางเทนฮากเนี่ยจะไปเจรจากันในทิศทางไหนได้บ้าง ขณะเดียวกันก็มีภาพของเซอร์เล็กซ์เฟอร์กูสันเดินทางมาด้วยนะจนโดนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเอ้ยอาจจะเข้ามาช่วยกล่อมช่วยเจรจาให้โรนัลโดอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าแต่ว่าทางริชาร์ดเฟย์ครับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่อยู่ตรงนั้นก็ยืนยันว่าเซอร์เล็กซ์เดินทางมาประชุมบอร์ดกับผู้บริหารคนอื่นๆตามวาระอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีไปคุยวงเดียวกันกับพวกริชาร์ดอาร์โนกับเดวิดกิลนะครับซึ่งแยกกับการพูดคุยเรื่องโรนัลโดโดยสิ้นเชิงคนละวงกันนะไม่เกี่ยวกัน แต่ถึงจะมาเฉียวๆกันจริงแมนยูก็คงไม่เปิดเผยนะฮะคงจะไม่ได้มีการพูดข่าวในทำนองนั้นออกมาเดี๋ยวแฟนบอลก็อาจจะตำหนิได้ว่าแบบเอ้ยก็เอาเซอร์มาเกี่ยวเอามายุ่งด้วยตลอดนะครับ ซึ่งในมุมของโรนัลโดเนี่ยมันก็มีการบอกเล่าออกมาจากมานูเซนส์นะครับผู้สื่อข่าวชาวสเปนของอาร์สอันเนี้ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงนะครับออกมาบอกว่าโรนัลโดยังคงได้รับการต้อนรับที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมในการกลับมารายงานตัวครั้งนี้และเขาก็พร้อมที่จะลงซ้อมตามปกติด้วยด้วยความเป็นมืออาชีพอะเนาะก็ต้องทำตามหน้าที่ตราบเท่าที่เขายังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่ เขามีการพูดคุยกับนักเตะชาวบราซิเลียนกับนักเตะโปรตุเกสในทีมหลายคนที่ก็พูดภาษาเดียวกันรวมไปถึงนักเตะใหม่ด้วยก่อนที่จะตบท้ายว่าเฮ้ยโอเคมา ถึงเวลาซ้อมแล้วลุยมาซ้อมกันเถอะนะฮะอันเนี้ยไม่รู้จริงไหมคุณมานูเซนส์เขาเหมือนเขาได้แหล่งข่าววงในบอกมาอาจจะต้องกรองกันหน่อยนะครับเพราะอย่างทางเทเลกราฟสื่อที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าก็บอกว่าโรนัลโดเนี่ยยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้นะฮะแต่วันหลังเนี่ยยังไม่รู้โอ้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์การย้ายค่อนข้างจะยากมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันจุดมุ่งหมายสุดท้ายที่มันตรงกับสเปคของนักเตะที่มันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่โรนัลโดต้องการมากที่สุดมันจะเหลือแค่แอตเลติโกมาดริดทีมเดียวเท่านั้นทีมที่มีข่าวกันหนักๆมาประมาณ 3-4 วันนะครับแต่ว่าล่าสุดทางเอนริเก เซเรโซประธานสโมสรแอตมาดริดเนี่ยก็ได้ออกมาพูดผ่านสื่อในสเปนบอกว่าเขาไม่รู้ว่าใครเขียนข่าวนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องที่โรนัลโดเนี่ยจะย้ายมาอยู่กับแอตมาดริดมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นนะฮะโอ้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของมุมมองการเงินที่จ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวหรือว่าจะเป็นในมุมของการที่โรนัลโดเนี่ยเคยเป็นตำนานระดับตัวท็อปของเรอัลมาดริดทีมคู่อริเมืองเดียวกันมาก่อนคือสมมุติถ้าเกิดสุดท้ายไม่มีทีมลงเลยจริงๆโดก็คงต้องอยู่กับแมนยูจนจบสัญญา1ปีครับก็เหลือแค่ว่าเทนฮากจะไกล่เกลี่ยและจะจัดการขุมกำลังในทีมอย่างไรให้บรรยากาศมันไม่เสียนะครับคือเชื่อว่ามาร์ซิยาลก็คงจะต้องออกสตาร์ทเป็นตัวหลักก่อนในช่วงแรกตั้งแต่ปรีซีซั่นที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณ 2-3 เกมเป็นต้นไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาลกับพวกไบรตันนะครับโดก็ต้องซ้อมกับเพื่อนให้ทันก่อนเพราะว่านอกจากเรื่องของความฟิตแล้วเนี่ยเรื่องของแท็กติกการเปลี่ยนรูปแบบของเทนฮากเลยเนี่ยคนอื่นๆเขาจัดกันไปหนักๆแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่โดยังไม่ได้ลงแท็กติกกับเทนฮากเลยนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ อ่ะมาดูข่าวที่ทำให้ชื่นใจชื่นใจกันบ้างนะครับก็คือการเปิดตัวคริสเตียนเอริกเซนกองกลางคนใหม่ของทีมนะฮะคือถ้าเกิดไม่มาเนี่ยจะถือว่าเป็นตำนานตลาดซื้อขายแมนยูอีกคนนึงนะครับมีข่าวกับทีมบ่อยมากตั้งแต่อยู่กับสเปอร์และมีข่าวทุกปีแต่ปีนี้เกิดขึ้นจริงนะในวัย 30 เจ้าตัวก็เปิดใจถึงเหตุผลที่เลือกย้ายมาแมนยูครับโดยก็ยอมรับว่าด้วยประวัติศาสตร์ของสโมสรระดับแมนยูเนี่ยมันก็อย่างนึงแหละเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือบทสนทนาระหว่างตัวเขากับเอริกเทนฮากทำให้ตัดสินใจเลือกย้ายมาได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับพอฟังเรื่องโครงสร้างเรื่องโปรเจกต์ที่เทนฮากวางเอาไว้ก็รู้สึกสนใจแล้วก็ยอมย้ายมาจนได้เอริกเซนบอกว่าเขาไม่ได้แค่อยากจะมาเพราะว่าเรื่องของตราสโมสรนะแต่ว่าเขาอยากจะเล่นฟุตบอลเขา สนใจในเรื่องในสนามเป็นหลักเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ของโค้ชก็ต้องมีความน่าสนใจด้วย ซึ่งเทนฮากก็สามารถซื้อใจเขาได้ครับ หลังจากที่เคยมีการพูดคุยกันไปอย่างเข้มข้นก่อนหน้านี้ แน่นอนแหละหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เทนฮากอยากจะได้มาก็คือการที่ทั้งคู่เคยร่วมซ้อมกันมาก่อนที่อาแจ็กซ์ช่วงต้นปีนะครับ แล้วเอริเซนก็ย้ายไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ด เทนฮากก็เห็นแล้วว่าเอ้ยตอนอยู่อาแจ็กซ์ซ้อมด้วยกันก็ทำได้ดีนะ พอมาอยู่เบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องก็เลยอยากจะได้มาร่วมทีม ทั้งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการเพิ่มจำนวนการเตะอุ่นเครื่องเข้ามาอีกนัดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเตะใหม่ ได้ปรับตัวเข้ากับทีม โดยยัดโปรแกรมการเตะมากลางสัปดาห์นี้เลยนะ คือจะเป็นการลงสนามพบกับเร็กซ์แฮมครับทีมใน National League เป็นทีมเล็กๆ ทีมนี้เป็นทีมของ Ryan Reynolds นะครับนักแสดงฮอลลีวูดที่เล่นเป็นเดดพูลคนนี้นั่นแหละเป็นทีมของเขาเอามาเจอกับแมนยูในการเตะนะฮะก็เตะวันนี้เลยตามเวลาของอังกฤษไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเตะแบบปิดสนามภายใน ก็เหมือนเป็นการซ้อม session ใหญ่ๆ session หนึ่ง เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะให้เด็กๆเยาวชนได้ลงเป็นหลัก แต่ว่าเอริกเซนก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ลงสนาม ได้โอกาสในการยืดเส้นยืดสายเช่นเดียวกัน ก็เตรียมความพร้อมก่อนจะไปลุยต่อช่วงสุดสัปดาห์นะครับที่จะเจอกับทางแอตมาดริดแล้วก็ราโยบาเยกาโน2เกมนั้นจะมีแฟนบอลเข้าชมเกมแบบเต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้นเอริกเซนก็ต้องปรับตัวในเกมนี้ก่อน ส่วนในมุมของลิซานโดรมาร์ติเนสก็เข้ามาซ้อม กับเพื่อนๆแล้วนะก็น่าจะได้เปิดตัวเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ให้แฟนบอลได้ตื่นเต้นกับดีลของเอริกเซนไปก่อนหน้าเว็บตอนนี้มีแค่หน้าของเอริกเซนนะฮะให้ airtime นิดนึงอุตส่าห์ได้มาก็จะมีคอลัมน์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเอริกเซนเดี๋ยวพอเวลาผ่านพ้นไปสักวัน2วันค่อยเป็นภาพของลิซานโดได้เข้ามาแทนที่นะฮะเดี๋ยวคงตามมาติดๆนั่นแหละอาจจะช่วงนี้ ก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยดีลขาเข้าอีกคนนึงที่เราก็รอรุ้นกันอยู่นะครับก็คือแอนโทนีเห็นแฟนช่องหลายๆท่านก็ยัง request เข้ามาเอ้ยตามข่าวแอนโทนีให้หน่อยนะฮะก็เพิ่งจะออกมาเมื่อเช้านี้สำหรับอัปเดตล่าสุดจากทางด้านของแซมพิวเจอร์เป็นนักข่าวในอังกฤษคนหนึ่งที่ทำงานกับหลายสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Forbes เป็น 442 เป็น Athletic UK แล้วก็ The Times ออกมาบอกว่าแมนยูยังคงมีความหวังที่จะคว้าตัวแอนโทนีปีกของ Ajax มาร่วมทีมครับเพราะว่าตอนนี้ทางต้นสังกัดมีแนวโน้มจะยอมลดค่าตัวลงไม่ให้แพงจนเกินไปจากที่ก่อนหน้านี้ระดับ80 ล้านยูโรแพงเกินเดี๋ยวลดลงมาให้แล้วแมนยูก็กำลังพิจารณาในการยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับคือแฟนข่าวต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับการรายงานเรื่องนี้มากนักเพราะว่ามองว่าพิวเจอร์ไม่ใช่สายข่าวที่แม่นยำอะไรขนาดนั้นคืออาจจะ อยู่กับหลายสื่อมันก็จริงแต่ข้อมูลไม่ตรงก็บ่อยนะครับแล้ว Ajax ก็ไม่ได้มีเหตุผลจะต้องมาลดค่าตัวให้ลดทำไมอ่ะเขาอยากจะรั้งนักเตะเอาไว้ฉะนั้นอาจจะต้องวิเคราะห์กันนิดนึงในการรับฟังข่าวนี้นะครับอีกอย่างเนี่ยเจดอนซานโชก็กำลังทำได้ดีมากๆอยู่แล้วในตำแหน่งปีกขวาลงเล่นกับดาโลเนี่ยกำลังโบ๊ะบ๊ะกันเลยอาจไม่มีเหตุผลหนักที่จะต้องทุ่มเงินมหาศาลไปซื้อปีกคนหนึ่งเข้ามาเพื่อมาเป็นสำรองกับซานโชนะครับ อย่างไรก็ตามอัลเฟรด ชรอยเดอร์เฮดโค้ชคนปัจจุบันของอาแจ็กซ์ที่เข้ามาทำงานที่เทนฮากเนี่ยแทนที่เทนฮากก็กล่าวว่าเรามีความตั้งใจอยากจะคงสภาพขุมกำลังชุดนี้เอาไว้เนี่ยคือ assume ว่าอยากจะ keep this squad together อยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมแต่ผมรู้ทุกคนก็รู้ว่าในโลกฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นี่พูดทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับแล้วฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ย้ำเหมือนเดิมว่านักเตะยังไม่ได้หลุดจาก list รายชื่อที่เทนฮากอยากจะได้นะ ยังคงอยากได้เหมือนเดิมนะครับแม้ว่าตอนนี้ซานโชจะ ทำได้ดีแล้วแม้ว่าตอนนี้มีโอกาสที่โรนัลโดจะกลับมาเล่นกับทีมก็ตามก็ต้องรอดูกันต่อนะครับว่าข้อสรุปมันจะออกหน้าไหนเทนฮากอาจจะมีแผนใช้งานแอนโทนีในรูปแบบที่ต่างออกไปจากเดิมก็ได้นะก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ได้ในซัมเมอร์นี้กังวลหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะตอนนี้ซานโชก็ถือว่าค่อนข้างเปร่งปร่างมากๆในตำแหน่งปีกขวานะโอเคก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะจบอย่างไรนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยนะครับกด subscribe ให้กันแล้วก็มีเพจสามารถติดตามข่าวสารที่ลงกันทั้งวันได้นะครับโอเคไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอพบกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ตฮาล์ฟไทม์ช่วงนี้กันโตน่า say goodbye แล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki XL7 fifaonline4 ยาแก้ไอตราขันตีและสมุนไพรธรรมชาติยาท่าจอมทอง